หมู่ข่อยสิมาเด้อพ่อ
เออ
หมู่ข่อยส่วนกันแล้ว
แม่เสี่ยวนี่บอกครับไปให้อาจารย์นอตตี้เจิมให้
จ้า
นี่ ได้มาแต่ใสครับเนี่ยแม่
อีแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ปู่เจ้าเงินตุ๊กตายันกันก็มีสิเอามาอยู่
อืม
เอาแม่ยังคือได้ดีแท้
มือหน้าค่านี่
เนี่ย
ไอ้ของโบราณแท้
ดีนั่นตัวจังว่า
เขาเขาเอื้นว่าหยังแม่นี่
ข่อย ฮะ
เขาเอื้นว่าอีหยัง
อันเล่าๆเนาะผู้เฒ่าเอิ้นพญานาค
อืม
ฮะ
เอิ้นพญานาค
ฉันก็ว่าคือว่าพญานาค
พญานาคตัวนี้เจ้า
พญานาค
ของอาจารย์
แม่
พญานาค
ออตตี้เง่าคนนี้ได้ค่าพี่
แม่น
แม่น
แล้วฝันว่าหัวขาดออกข่อยว่าฝันว่าหัวขาดออกฝันเอ้ยห้าหนึ่งเนี่ยฝันกับบ่มีผู้เสียข่อยแม่ว่ามาคนขี้ข่อยลูก
อืม
งวดนี้เราคือว่าคือเก่าเสริมเสริม
เออ
คือเก่าแล้วว่ะ
ตั้งแต่สี่เจ็ด
คือเก่า อัน
เที่ยวไปมื้อนี้บอกครับแม่นี่
ห้วยว่าสิไปมือนี้แล้วเมื่อวานนี่หลานบ่พาไปไปเลี้ยง
เอาฉันฉันว่าสิไปได้เนี่ย
ว่าสิไปหาเล่ามื้อนี้
เดี๋ยวหันบ่ายบ่ายสองเจอกันเด้อครับแม่บ่าย
จ้า
บ่าย
สองครึ่ง
จ้าจ้า
สอง
บอกแล้วเจอแม่แดงของแม่หลายมันบอก
บ่ายสองครึ่ง ครับ แล้วเจอไฮเบิร์ดเหรอครับอาจารย์นอตตี้
เจอแม่เมื่อจะไม่เราบ่ถือตู ข่อยมาคว่ำพูดแล้วคว่ำเล่าบ่
อืม ฉันรถบ่ได้เอา
บ่อันนั้นแม่ คนผู้ใดเราก็
เราเราเราบ่
อันนั้นมาให้พระ
อยากเว้าน้ำดี
ถือตัว
อาจารย์เพิ่นนั่นมีผู้หนึงเอามาให้
เมิดเราบ่ถือตูแล้วเราเว้าน้ำหมดแม่ ก็สิอันนั้น
ครับ
ฉันมี
เพิ่นสิเอา
เอาแม่แม่ผมถามเนี่ยอันนี้เอาไส้หยังครับ
ปากกัน บ่ใส่หยังขอเอาไว้เฮียน
ที่ผ่านมาไหม
ฮะ
เก็บไว้เฮี้ยนซื่อๆบอกครับ
เก็บไว้เฮียนซื่อๆพอเอ้
เออ
ยนี่ก็จังว่านี่ก็ถือมานำนี่ข่อยว่าคานป้าอาจารย์มาตีสิเอาไปเจิม
<laughs> เห็นเห็นของอาจารย์เราก็เลยคิดพ่อ
เห็นของอาจารย์ล่ะก็เลย
คือพ่อของเจ้าของมา
ควักมาเลยยุ่ง
โอ้
เนี่ย
ควักมาเลยเสียงมาไต่เสียคุณเมดีคือหยังนี่ย่า
ครับ โอ้ ได้ได้มาโดนแล้วบอกครับแม่
ลูกหลาน โอ้ยจะไปตายไปจักจักค่ะ
โอ
คัน้บ่เสียงเขาเอาหนีของเจ้าแล้วลูกหลานน่ะ
ปูแต่ปู คันบ่เสียงลูก
โอ้
แต่ว่าลูกข่อยมันบ่กินเหล้ากินหมาดอกแม่ลูกข่อยนั่น
ครับ
นั่นล่ะ
คันผู้เขาเก็บได้เขาก็
ฟังความ
ผู้เขาเก็บได้เขาเอาอีหลีน่ะ
เขาเห็นเขาก็จะไปเล่นนั่นแหล้วเนาะ
ข่อยย่านขี้ขโมย
ครับ
ผู้บ่ฮู้
ขึ้นเฮียน
อืมแม่น
จักของโบราณโบราณ
ขี้ขโมยขึ้นเฮียนนี่คันพ่อมันเอาไปเบิด
ครับ
พ่อ เดี๋ยวบาดหน้าข่อยจะตุ๊กตายันกันมาทายอีกมาให้อาจารย์
อืม งามงาม เออครับ
เอาข้างๆ
เจิมอีก
ท้ายข้างๆแม่หันข้างให้เพิ่นทาย
เอียนั่นคาง หันหันขางด้านนี้ด้วยครับแม่เออ
หัน ข้างพี่
ตุ๊กตายันกันทั้งที่ติแม่
หันขางนั่นพ่อแม่
เออเออ
ข้างไม่พ่อ
โอ
แม่
ข้าง
เอ
้
อ นี่ได้เห็นคักๆครับ
นี่ข่อยว่าคือของอาจารย์นอดข่อยว่า
<laughs> แต่ของเพิ่
ลาเจิมให้
อืม
นยาวเนาะเห็นอูยู่
แม่ได้ล ก
อืม
ของอาจารย์นอตีในคลิปนั่นยาว
อาจารย์ให้แม่ดีคือเจ้าเด้อ